เช้านี้ที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง
เราสนุกกันนะเมื่อฝนโปรยมาเต็มที่
ฝนตกลงมามากเลยครับ นักร้องก็ต้องหนีฝนขึ้นมาเป็นเวทีใหญ่
หากฝน ทุกที่สุขของใจมีไฟน้ำให้พอ ฝนตาฝนค่อยๆลงบนหาไทยที่รอฝนโปรยพัดกอดของเราคู่ทอเห็นพวงเลิกใจ
ชุ่มช่ำดี ชุ่มช่ำชื่นอุรา ตกลงมาเยอะ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมง สี่สิบเก้านาที ฝนตกลงมามากเลย กระหน่ำเต็มที่เลย